สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและผู้รับชมทางออนไลน์ทุกท่าน ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ ริ้วรุ่งเรือง รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่วันนี้ได้นำเสนอโครงงานวิจัยในงานประชุมวิชาการ มหาวิทยาลัยรังสิตประจำปี พ.ศ. 2564 ค่ะ โดยโครงงานวิจัยที่จะนำเสนอในครั้งนี้ เรื่องการคัดเลือกหลักทรัพย์ ด้วยผลตอบแทนหลักทรัพย์ และคะแนนปิโอโตสกี้ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ ภายใต้การควบคุมของรองศาสตราจารย์ ดร.ธนาโชติ บุญวรโชติ จากภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ที่มาและความสำคัญของโครงงานวิจัยนี้ เนื่องจากในปัจจุบันมีผู้สนใจหรือผู้ที่ต้องการลงทุนในหลักทรัพย์ ที่มากขึ้นทุกปี เพราะว่ามีโอกาสที่ได้รับผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝากดอกเบี้ย ซึ่งการลงทุนก็ถือว่าเป็นการออมเงินอีกวิธีหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ว่า เนื่องจากรวมทั้งในปัจจุบัน มีเทคโนโลยีสื่อสารเข้ามามากขึ้นทำให้เราสามารถเข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ยิ่งเป็นแรงจูงใจทำให้คนเข้ามาลงทุนมากขึ้น แต่การลงทุนในหลักทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดีนั้น ก็ย่อมมีความเสี่ยงที่สูงเช่นกัน ซึ่งผู้ลงทุนควรพิจารณาข้อมูลต่างๆก่อนการลงทุน อาทิเช่น ปัจจัยพื้นฐาน เป็นการวิเคราะห์เศรษฐกิจ วิเคราะห์อุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งวิเคราะห์บริษัท ซึ่งในการวิเคราะห์บริษัทนั้น เราก็สามารถนำข้อมูลงบการเงินของบริษัทนั้นๆ เข้ามาทำการวิเคราะห์ในรูปของอัตราส่วนทางการเงิน หรือเพื่อมานำมาประเมินมูลค่าหุ้น และใช้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการลงทุนค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้จะมีการใช้รายละเอียดและเวลาค่อนข้างมาก เราจึงมีทางเลือกที่นำเสนอเป็นคะแนนปิโอโตสกี้หรือ F-score ค่ะ ซึ่งเป็นเทคนิคในการคัดเลือกหลักทรัพย์ที่มีการดำเนินงานที่ เป็นเทคนิคในการคัดเลือกหลักทรัพย์ ที่ดำเนินงานดีออกจากหลักทรัพย์ที่ดำเนินงานไม่ดีค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ง่ายรวดเร็วและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง แค่จัดเรียงคะแนน F-score 0-9 คะแนนค่ะ ซึ่งเมื่อวิเคราะห์ออกมาแล้วนั้นผลออกมาแล้วทำให้ มีกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจในตลาด MAI ซึ่งก็รวมทั้งยังมีค่า F-score ที่สูงคือกลุ่มอโกรหรือกลุ่มหมวดเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ซึ่งตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยนั้นเราจะมี 2 ประเภทด้วยกันคือ SET และ MAI ซึ่งในงานวิจัยนี้จะสนใจในตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ ในตลาดหลักทรัพย์ MAI หลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI เป็นหลักทรัพย์ที่ค่อยๆเติบโตและมีขนาดไม่ใหญ่มาก ซึ่งมีโอกาสที่จะเติบโตไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เซ็ตได้เหมือนกัน ซึ่งตามสไลด์ที่ 3 นั้นจะเป็นการแสดงหมวดหมู่ของอุตสาหกรรมที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI และตัวอย่างของหลักทรัพย์ที่ทุกคนอาจจะรู้จักมาบ้างแล้วค่ะ ดังนั้นงานวิจัยนี้จึงอยากนำเสนอแนวคิดของ Piotroski หรือ F-score ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการคัดเลือกหลักทรัพย์ สามารถประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ได้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจในการสร้างผลตอบแทนและโอกาสที่ดีในการลงทุนค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานวิจัยนี้ ก็จะเป็นการศึกษาการคัดเลือกหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาด MAI โดยใช้คะแนน F-score แล้วก็ขั้นตอนที่2วัตถุประสงค์ที่ 2 ก็คือเป็นการเปรียบเทียบผลตอบแทนของการลงทุน และอัตราส่วนทางการเงินของหลักทรัพย์ ที่อยู่ในตลาด MAI ที่มีคะแนน F-score ต่างกัน และอันสุดท้ายคือเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างคะแนน F-score ผลตอบแทน และความเสี่ยงของหลักทรัพย์ที่อยู่ในตลาด MAI ค่ะ วิธีการดำเนินงานวิจัย การเก็บตัวอย่าง เริ่มจากการเก็บตัวอย่าง เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ที่มีข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีครบถ้วนตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 จนถึง พ.ศ. 2562 ขั้นตอนที่ 2 จะเป็นส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ โดยเราจะมีการแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือการคำนวณ F-score และการวิเคราะห์ข้อมูล ในการคำนวณ F-score นั้น เราจะทำหลังจากที่เราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราจะนำข้อมูลที่ได้มาเปรียบเทียบกับเกณฑ์ในการนับคะแนน F-score ซึ่งเราจะกล่าวในสไลด์ถัดไป เมื่อได้คะแนน F-score ครบถ้วนแล้วในแต่ละหลักทรัพย์ เราจะทำการจัดกลุ่มคะแนน F-score เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปค่ะ ส่วนการวิเคราะห์ข้อมูล เราจะมี 2 ส่วนในการวิเคราะห์เชิงสถิติ คือการวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนา กับการวิเคราะห์สถิติเชิงอนุมาน ซึ่งการวิเคราะห์สถิติเชิงพรรณนานั้นจะแสดงออกมาในรูปแบบของค่าเฉลี่ย mean ค่ามัธยฐาน median และค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน SD ค่ะ แล้วนำค่าเฉลี่ยของกลุ่มคะแนน F-score ทั้ง 2 กลุ่มมาเปรียบเทียบโดยใช้ t-test ค่ะ การวิเคราะห์สถิติเชิงอนุมานจะเป็นการวิเคราะห์สหสัมพันธ์ correlation และการวิเคราะห์ถดถอยพหุคูณ multiple regression เพื่อดูความสัมพันธ์และแนวโน้มของคะแนน F-score และผลตอบแทนของการลงทุนค่ะ ในสไลด์นี้จะกล่าวถึงการเกณฑ์ในการนับคะแนน Piotroski หรือคะแนน F-score ซึ่งเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของบริษัท โดยจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม เพื่อใช้อธิบายผลตอบแทนและความเสี่ยงของหลักทรัพย์ ได้แก่กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มในการวัดความสามารถในการสร้างผลตอบแทน ซึ่งดูได้จาก ROA และ CFO ค่ะ กลุ่มที่ 2 จะดูกลุ่มการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการชำระหนี้และสภาพคล่อง ได้แก่กลุ่ม Leverage Liquidity และ Equity Offer ค่ะ และกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ได้แก่ Turn และ Margin ค่ะ หลังจากที่ลงคะแนนตามเกณฑ์คะแนนของ Piotroski ของแต่ละหลักทรัพย์ ให้นำคะแนนมารวมกัน แล้วก็มาจัดเรียงคะแนน F score ค่ะ เพื่อเรียงคะแนนจาก 0 ถึง 9 คะแนน แล้วนำมาแบ่งเป็นกลุ่ม Low Score คือกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F score 1-3 คะแนน และกลุ่ม High Score คือกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน 7-9 คะแนนค่ะ สไลด์นี้จะเป็นตัวอย่างของหลักทรัพย์ในตลาด MAI ที่ได้ทำการคำนวณ F score และจัดกลุ่มคะแนน F score เป็น High Score กับ Low Score ค่ะ ตัวอย่างของกลุ่มคะแนนที่ได้ High Score นั้นก็คืออย่างเช่นหมวดอุตสาหกรรมเกษตรและหมวดเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารค่ะ อย่างเช่นตัวย่ออันนี้จะเป็นตัวย่อในหลักทรัพย์ MM คือบริษัทมัดแมน ตัวอย่างธุรกิจก็อย่างเช่น Dunkin' Donuts Baskin Robbins หรือโอปองแปงค่ะ หรือ After You ที่คนรู้จักหรือสินค้าตราเกษตรของบริษัทไทยฮาค่ะ ส่วนคะแนน Low Score นั้นก็หมวดอุตสาหกรรมเช่น Property Construction คือหมวดก่อสร้าง ก็อย่างเช่นบริษัท T Engineering Corporation หรือ JSP ค่ะ ผลการวิจัยและอภิปรายผล ตารางที่ 2 จะเป็นการแสดงวิเคราะห์เชิงสถิติของกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน Low Score และกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน High Score ค่ะ ซึ่งพบว่าค่าเฉลี่ยและค่ามัธยฐานของคะแนน F score นั้น และตัวแปรทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับ F score ทั้ง 3 ด้าน รวมทั้งผลตอบแทนทางการลงทุน มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างกลุ่มคะแนน Low Score และกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F score High Score ค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยของกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F score จะมีค่ามากกว่ากลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F score Low Score ค่ะ ยกเว้นค่าเฉลี่ยของ Annual SD ที่มีผลตรงกันข้าม เนื่องจากหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F score สูง ย่อมมีความปลอดภัย และมั่นคง และมีความเสี่ยงน้อยกว่าค่ะ จากสไลด์ที่ 10 จะเป็นการแสดงค่าเฉลี่ยของ F score ในหมวดอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งหมวด Agro หรือหมวดเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารนั้นมีค่าเฉลี่ยสูงสุด อาจจะเป็นไปได้ว่ากลุ่มธุรกิจนี้มีการเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการรวมทั้งประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกรรมที่มีวัตถุดิบและทรัพยากรที่สามารถนำมาแปรรูปจำนวนมากทำให้ผลประกอบการการดำเนินงานค่อนข้างดีกว่าอุตสาหกรรมอื่นค่ะ หน้านี้จะเป็นการแสดงวิเคราะห์สหสัมพันธ์ระหว่างคะแนน F score และผลตอบแทน ซึ่ง F score มีความสัมพันธ์ทิศทางบวกกับผลตอบแทนทั้งหมด แต่มีทิศทางตรงกันข้ามกับความเสี่ยง แสดงว่าหลักทรัพย์มีคะแนน F score สูง ผลตอบแทนหรือผลตอบแทนของหลักทรัพย์ หรือผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นก็จะสูงตาม และความเสี่ยงก็จะลดลงค่ะ หน้านี้จะเป็นการแสดงวิเคราะห์สมการถดถอยพหุคูณ ซึ่งมีตัวแปรต้นเป็นคะแนน F-score และตัวแปร ทางการเงินอื่น ๆ ค่ะ และตัวแปรตาม dependent variable เป็น annual mean คือผลตอบแทนของหลักทรัพย์ และ ROE คือผลตอบแทนของผู้ถือหุ้น ซึ่งพบว่าผลตอบแทนของหลักทรัพย์ และผลตอบแทนของผู้ถือหุ้น ซึ่งเป็นตัวแปรตามมีความสัมพันธ์กับคะแนน F-score ที่เป็นตัวแปรต้น ถึงแม้ว่าจะมีตัวแปรทางการเงินอื่น ๆ เข้ามาก็ตามค่ะ ดังนั้นสรุปผลการศึกษาผลของการคัดเลือกหลักทรัพย์ในตลาด MAI ด้วยการใช้คะแนน F-score นั้น จะแบ่งกลุ่มหลักทรัพย์ออกเป็น 2 กลุ่ม เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจน คือได้แก่กลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F-score ต่ำและกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F-score สูง ซึ่งทั้งสองกลุ่มมีขนาดบริษัทแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าจะแตกต่างในเรื่องถึงความสามารถในการทำกำไร ซึ่งกลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนนสูงจะให้ผลตอบแทนที่มีมากกว่ากลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F-score ต่ำค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับความสัมพันธ์ระหว่างผลตอบแทน และคะแนนของ F-score โดยคะแนน F-score จะมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับผลตอบแทนของหลักทรัพย์ และผลตอบแทนของผู้ถือหุ้น แต่ก็จะตรงข้ามกับความเสี่ยงของหลักทรัพย์ ทำให้เห็นได้ว่ากลุ่มหลักทรัพย์ที่มีคะแนน F-score สูง จะมีผลตอบแทนที่สูงขึ้นด้วย แต่ความเสี่ยงจะลดลง ซึ่งก็พบว่าหมวดเกษตรและอุตสาหกรรมอาหารในตลาดหลักทรัพย์ MAI มีค่าเฉลี่ย F-score ที่สูง ดังนั้นในการลงทุนเราสามารถพิจารณากลุ่มหลักทรัพย์ ซึ่งใช้ในการประกอบการตัดสินใจก่อนการลงทุนเบื้องต้นก่อนได้ แล้วค่อยนำคะแนน Piotroski มาใช้ประเมิน หลักทรัพย์เพื่อการลงทุนต่อไปได้ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คงต้องขอเรียนเชิญผู้เข้าร่วม ฟังนะคะว่ามีประเด็นคำถาม ใดๆหรือไม่ค่ะ มีไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวประธานค่อยถาม ให้โอกาสผู้ร่วมฟังก่อนค่ะ ไม่มีนะคะ ค่ะ เท่าที่อาจารย์พอทราบเนาะเครื่องมือตัวนี้มันจะเป็น สำหรับนักลงทุนแบบ VI ใช่ไหมคะ ก็คือเน้นเรื่องของ ผลตอบแทนและการลงทุนระยะยาวไม่ใช่การลงทุนระยะสั้น ตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้เรา ทำไมเราถึงสนใจประเด็นนี้อะค่ะค่ะ
อ๋อ
สำหรับ
เพราะว่าคือ เราสนใจว่าเราจะเลือกหลักคือในการลงทุนเราต้องคัดเลือกว่าหลักทรัพย์อันไหนที่มันมีความน่าสนใจหรือโอกาสในการลงทุนนะคะแล้วก็รู้มารู้จักเลือกมารู้จักเทคนิคนี้ว่ามันก็ไม่ได้ทำยากหรือว่ามันสามารถประยุกต์ใช้ได้จริงเราก็เลยเลือกมาใช้อะค่ะ
ค่ะแล้วพอจะทราบไหมคะมีคนใช้เครื่องมือนี้ อยู่เป็นจำนวนมากไหมคะพอสมควรไหม
เท่าที่หามาก็มีใช้นะคะคือเทคนิคเนี้ยมันมาตั้งแต่ปีประมาณ2000ประมาณ2000ปีคศ 2000นะคะก็มีใช้มาเรื่อยๆแล้วก็มีประยุกต์บ้างเป็นแบบเป็น
ค่ะ ค่ะ
auto เป็นในเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเราสามารถทำเองมันก็จะประหยัดหรืออะไรคือเราได้เรียนรู้ด้วยอะค่ะคิดว่าน่าจะดีกว่า
ค่ะ ก็เป็นประโยชน์มากนะคะก็เป็นงานวิจัยที่ดีนะคะอย่างน้อยก็สำหรับคนที่ไม่อาจจะไม่เคยรู้จักเครื่องมือตัวนี้นะคะก็อาจจะได้ใช้ประโยชน์รวมถึงประธานด้วยนะคะเดี๋ยวประธานก็จะลองไปหา ดูซิว่ามีตัวไหนที่น่าลงทุนระยะยาวบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของประธานคงมีแค่นี้ค่ะท่านอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ เพราะว่าตอนนี้เราเวลาเรา ได้ตามเวลาเลยนะคะ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณนะคะเอาปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ